เมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ สื่ออินไซต์ของเกาหลี รายงานว่าฮยอนบินถูกสงสัยว่าถูกขึ้นบัญชีดำในวงการบันเทิงญี่ปุ่น รายงานต้นฉบับมาจากเจ้าหน้าที่ของบริษัทญี่ปุ่นในแถลงการต่อนิวเซน เจ้าหน้าที่อ้างว่าตั้งแต่การยืนยันการคัดเลือกนักแสดงภาพยนตร์เมื่อเร็วๆนี้ ตลาดบันเทิงญี่ปุ่นเริ่มปฏิบัติต่อเขาอย่างไม่พอใจ เอเจนซี่ยืนยันบทบาทของฮยอนบินในภาพยนตร์เรื่องใหม่ฮาบิน ตามรายงานบทบาทของเขาได้รับการยืนยัน ฮยอนบินเริ่มถูกแบนจากตลาดญี่ปุ่น บริษัทญี่ปุ่นเลิกต่อสู้เพื่อโอกาสในการจัดงานแฟนมิทติ้งของฮยอนบินในญี่ปุ่น เริ่มเปลี่ยนใจทีละบริษัทเหล่านี้เริ่มสูญเสียความกระตือรือร้น และความสนใจที่จะจัดงานที่เคยมีมาในอดีต ผู้จัดหลายรายเริ่มถอยห่างจากฮยอนบิน รวมถึงการคาดการณ์อุปสงค์จำนวนผู้ชมที่เป็นไปได้ ตลอดจนปัญหาเกี่ยวกับการเช่าสถานที่ของฮยอนบิน และการขายตั๋วล่วงหน้า และพวกเขาทำเพื่อหลีกเลี่ยงการจัดอีเวนต์และแฟนมิทติ้งของฮยอนบิน และตามที่ตัวแทนอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นกล่าวว่า การขาดความกระตือรือร้นนี้เริ่มปรากฏขึ้นหลังจากที่ฮยอนบิน ยืนยันการปรากฏตัวในภาพยนตร์ฮาบิน สำหรับทันทีที่มีข่าวลืออย่างนี้นะคะ ทางต้นสังกัดของฮยอนบิน ได้ตอบกลับบอกว่า จุดยืนอย่างเป็นทางการของพวกเขาต่อสื่อต่างๆ ระบุว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในตลาดญี่ปุ่น และกระแสความฮอตของฮยอนบินนั้นยังเหมือนเดิม ในที่สุดนะคะ ภาพยนตร์เรื่องฮาบินที่นำแสดงโดยฮยอนบิน ก่อนหน้านี้นะคะ พวกเขาได้ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เพื่อแสดงความเคารพต่อนักรบที่เสียชีวิต และพวกเขาก็บอกว่ารู้สึกกดดันอย่างมากในการแสดงบทบาทของพวกเขานะคะ